วงไม่ยิงเนาะวงไม่ยิง กินนะแม่แต่ไม่ไฟกินมาเนี่ยเอากล่องมาใส่ ฮะ
แซ่บ
โอ้ยระหว่างกินข้าวเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ยบัดเทื่อมีพี่น้องกันนี่ เออพี่น้องจะอยู่ต่างประเทศนั่นนี่ เพื่อถามข่าวหาแต่ว่าโอ้บ่แม่นน้องเฮาบ่ตะกี้ว่า ตอนนี้บ่าวสกลมานะพี่น้อง มาผูกแขนหน่อยอยู่อันนั้นเนาะ อยู่ผู้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวสกลถ่ายคลิปกล้อง โกโปร เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสกลมานะเนาะ ข่าวอ้ายฮักอยู่บ้านน้องไผ่นี่พี่น้องอยู่ตีนผู้พี่เด้อพี่น้องขี่รถจักรมาเนาะ ขี่รถจักรมาฮอดตีนผู้เด้อ มื้อนี้ยังอีกประมาณอยู่ สามกิโลก็ฮอดประมาณอยู่สามหลักก็ฮอดผู้เลยเนาะมึงที่พี่น้องผู้เนาะ ผู้ที่เดียวเห็นนั่นแหละย่ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอทุกคนขี่รถจักรมาฮอดพี่เลยเนาะ โอ้ร้านเขาเพิ่นใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยซ่อมผูกแขนหน่อย คนบ่เวลามันหาหกสิบคน หากว่าทุกคนบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกมื้อนี้มาตูดอย่างเดียวเนาะ มาตูดต้มเป็ดต้มไก่เพิ่นพี่น้อง ก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซอยเพิ่นนี่แหละมากับทีมงานปากซองบ่ทันได้เมื่อได้มาทางไหนหรอก นี่มาก็บาโล โอ้บาโกอยู่ เทียงหน้าหน่อยพี่น้องหน้าใกล้กันแถวนี้มันก็เป็นตะมวนนี่เนาะเป็นจุดเป็นจุดนี่เหรอเป็นเทียงเป็นเทียง
อันนั้น มาพ่นเขาซอยกันซัมมา
สามารถผูกแขนหน่อย
มาผูกแขนหน่อยด้วยนะขางัวเลย
มื้อนี้ขาใกล้จักโตเนาะใช้จะพาไปเลย
โอ้จุพุ่นอ่ะ
ฮะ
นี่ผู้สาวนี่เด้
ผู้สาวว่า
เออ
ขาไก่ สองเป็ด
โอ้
สี่
มิตรผายผูกแขนมาโดดแล้วเนี่ยนี่
เออ
ผูกแขนด้วยเนาะ
พุ่นไปหาเขาอยู่ในที่มึงกันนะ
จะได้มือท้ายตะคลิปอยู่ให้อยู่หน้าเนาะอย่างเนาะพ่นขาวพ่นหน้านี่แหละพี่น้องนี่เหรอ ทีเดียวเห็นอยู่ ผู้คนลายดี กองกองอยู่กลางแดด แค่เตียงหน้าเขาอยู่บ้านนอกบ้านนากันเนี่ยนะพี่น้องเลย ถึงกับพายเฮ็ดกินเฮ็ดอยากว่ะ โอ้หมอนี่ก็มาเลย สิได้แล้ววะ เดี๋ยวว่าหน้าตัว อยู่ใช้หน้าตัว เรื่องเหรอ มาดิน เดี๋ยวว่าทุกคนจะสีย่างไปเนาะหมอเพิ่นสิได้เอาก่อนพี่น้องเลย <laughs> มาดินย่างว่าเนาะว่าซอยเวียกง่ายไปเนาะมากินข้าวกินน้ำมันแหละ นี่พี่น้อง ร้านกับคนมาซอยหลายๆเนาะเพราะว่าหน้ามันใกล้กันเนี่ยพี่น้องมันเป็นบ้านเก่าเลยอยู่เนาะ ตะกี้มันเป็นบ้านเมืองคนนะเขามาเฮ็ดสร้างให้สร้างหน้ามัน เขาก็ย้ายออกไปเฮ็ดอันนั้น ไอ้ตัวได้เขาลายเลยเว้ย เขาละงามดีเลย โอ้คนลายนี่ เขาปลูกวะนี่ เขาปลูกเหรอ โอ้ ไม่นะมากินต้มเป็ดต้มไก่ โอ้คนลายดีเนาะ คนนี้หาหกสิบคนเหมือนกัน แย่แล้วว่าจ้า โอ้ คนลายนี่ ได้จักร้อยอันนี้ ร้อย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 สี่ ร้อยสี่อ่ะ ร้อยสี่สิบไป ตัวนี้ได้เยอะเจ็ดแปดสิบเนาะ โอ้ ร้อยไป ไปว่าจะฟ้องหน้าเพื่อน นี่เด้พี่น้องจะฟ้องหน้าเพื่อน ก็ไม่เห็นหน้าเก่งกันเลย
โอ้โหเก่งเนาะ
ฮะ
ข้ามไปแล้วสองเดือน
เราจะมากินต้มเป็ดต้มไก่ให้เสร็จแล้วนี่
โอ้นี่เขาเอกกำลังเก็บ
ฮะเอามาค่ะคนมาแค่ล้านขาไก่สามตัวโอ
โอ้ย้
ยพ่อกิน
เพชรเพชรสี่ไก่สาม
แม่นเหรอ
เพชรหาตัวแล้ว
เป็นหาตัว เดี๋ยวพี่น้องจะฟ้องหน้าเลยเนาะ ลอยไปได้แล้ว ยังไม่ได้แล้ว ได้แล้วนั่นคือหน้าบ้าน ขึ้น ขึ้นแบบที่ว่าสักคนคนจะหน้าวารอน เดี๋ยวไปคุณเนี่ยพี่น้องคนมันหลายหลายเนาะเดี๋ยวสี่ญาติเพิ่น เอาไว้เข้ามาหลินแบบที่ตั้งมาหลินน้ำหมายเพิ่นเด้อนะเมียพอได้พอกันเพิ่นบอกว่ามากินต้มเป็ดต้มไก่อะไรประมาณนี้แหละ นี่พี่น้องกกม่วงตัวนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าประมาณอยู่สองร้อยปีเลยพี่น้องต้นม่วงตัวนี้มันใหญ่มันเนาะ ต้นใหญ่นี่เนาะ ประมาณอยู่สองร้อยปี ตะกี้มันเป็นบ้านเก่าเพิ่นว่า เดี๋ยวสิ่งที่ชาวบ้านสกลมากกันเนี่ยนี่แหละเนาะ นี่ อ๋อปิ้งไก่ จะแซ่บดีเนาะ กินอยู่ไฮ่อยู่นาบ่ถึงแล้ว ไป คนบอกได้ลายพี่น้องเลย แดดเที่ยงเพลเนาะ มันอดถึงหน้ามันลายแท้นี่สี่ห้า สิบหน้าเดียนกันเด้อเที่ยงจีจีกัน ผู้ใดเพิ่นเขาก็มาซอยกันเนาะ เขางามงาม นี่ตอนนี้บ่าวสกลก็ขึ้นมาเรียบร้อยเนาะซอยเพิ่นพี่น้อง เปลี่ยนกันคนมันได้ตอนนี้ก็ขึ้นมาเฮ็ดกินตำบักหุ่ง ตำพวกทีมงานอ้ายปากซองไปเนาะ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้องเที่ยงหน้าเนาะ ร่มกันพ้นดีกันพุ่น เพิ่นกินตำบักหุ่งโอ้
เพชรฟังบ่หัน
อยู่ไร่อยู่นามัน
อืมคักเนาะ เอาเอาโอ้ย คกมันบ่มีเนาะคกมันหน่อยพี่น้องมีอยู่คกมันหน่อยโอ้ตัวนี้ก็ก้อยเป็ดพี่น้อง โอ้หมอกใหญ่มัน
ให้นี่แหละอยู่ไร่อยู่นา
ตำใส่หม้อหุงข้าวพอกับเชฟโก้คือเก่าเนาะ อ่าโซกเลขวะนี่
แดงตัวแดง
แบบ ลักษณะแบบฝั่งไทยเขาเห็นมาเลยนะ ใช้เลือดหน่อยหนึ่ง เขาเอิ้นดาบเลือด โอ้คากเนาะโคกจังเนาะตำใส่หม้อหุงข้าวเลย <laughs> มีอยู่โคกมันหนักหน่อยพี่น้องคนมันได้เนาะ ปกติเป็นใส่แต่เพื่อนเป็นเป็นได้เตียงเพิ่นนี่ล่ะสี่ห้าคนพอดีงาม มีคนทำมันก็หลายเด้ เป็นสิบห้าหกสิบคน เขาเขาก็จกใส่ถุงเนาะเดี๋ยวแต่งเป็นผ้าสู่พวกพวกเพิ่น
มากินสามสามตุดกลับมากิน
ก็ทิ้นใส่เลยว่ะ
เนี่ย
โอ้ตำหุ่งครับ
ตามมาจีบนี่ก็น้อยหนึ่ง
เอาให้มันชิมเบิ่งฮะ
จำซิมก่อนเขาจะทำยังไงอะ
อืม
เอาข้าวชิมก่อน
เที่ยงหน้านี่ขึ้นได้เวลาเนาะพี่เนาะ ขึ้นได้แต่สามสี่คนพ่อ มันสิรุดนี่เลย เห็นบ่ ตัวนั้นก็ กันพ้นกันผ้า เที่ยงหน้า มันมีหลอดไฟอีกว่ะ โอ้ไฟแสงสุริเซลแล้ว
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ชิมโลดชิมโลด นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะยายตำบักหุ่งอยู่พี่น้องคนลายนี้เลยพี่น้องประมาณอยู่ หาหกสิบมาจากเนาะ
พอดีตอนแรกมันสีขาวง่วย
เฮ้ยจะคลองหน้ามันเห็นหน้าเก่งแต่ว่าเว้ย
เออ เจ๊บูดแล้วนี่
แล้วได้อีงามก็บัว
หายหัวจนปากเปียก
นี่พี่น้องเทียงหน้าไอ้เนาะ
เจ๊คนนั้นนี่
เรื่องเทียงหน้า
เจ๊บูด
เจ๊บูด
ผัวผัวตะจอย
ไปไปไปกินข้าวไป
เมียตะจอย
มาไม่กินข้าว
พอต้องล่างหรอกมึงเอาหันอยู่ไห้อยู่หน้า
มันมีน้ำอึดน้ำอึดไหน
พื้นหน้าเมื่อไหร่บ่ต้องล้างมือหรอก
ป้องนี่พี่จันป้องป้องป้อง
บางทีพี่น้องคนบ่ได้มัน
เออเฮ้ย
จอยบ่กินบ่ใช่จอย
เจ๊บูดนั่งย่างยิ้มผู้เดียวอยู่
บัว
มานี่
บ่วงบ่
นี่อันนี้อันนี้
มาที่ไอ้โลกินข้าวเว้ยเฮ้ย
หมอจะไปกินอยู่
ฮะ
กินอยู่หมดแล้ว
กูมีสองสามบ่งบ่นี่
เออเออ ไป ไปนั่งอยู่คุณก็ได้
นะกินอย่างนี้ก็ได้
เออเขานั่งอยู่นี่ก็ได้
ฮะ เออไม่ยากดอกข่อยฮะเอากินกินซะได้ไอ้จ้อย
เอา
ยังนับเขาอยู่บักอย่างเขาเอาเขาจาก อย่างเงี้ยเงี้ยพี่น้องหน้าอยู่ตีนผู้เนาะเย็นดีจริง
เอาเนี่ยตัวมันปวดปวดดีๆ กินกับพูดข้าวก็ได้
โอ้มีหยินเราของเราข้าวอีกเนาะแล้วจะกินข้าวแซ่บดีเนาะ
โอ้ยมันยังหน่อยโทษแท็กคือเบิดเลย
โอ้เบิร์ดน้อยโพดว่าภาษาแพ็คหนึ่งน้อยโพดว่า
หน่อยโทษ เอาให้ดิ
เราน้อยโพดแพ็คหนึ่งฮะได้สร้างโก
แท็กโอ้เรา
อ่านี่กินนะไปเลยพี่นะ ตำบักหุ่งเนี่ยตามโกได้เป็น
ใช่มือ คือเดี๋ยวแปดโมง
อันนี้ก็ก้อยเป็ด สกเล็กดาบเลือด
มามามาเขาว่าพี่
เบื้องนี่กลุ่มกลุ่มผู้ชายเบื้อง
หัวหน้า
เบื้องนี่กลุ่มไม่ยิ่ง อยู่หลังหันก็มีอีกอยู่เทิงเทียงก็มี ลายนี่พี่น้องเลย
ท่านเขาว่า
หวยเอาไปนี่ได้เลย
สภาพมันที่ธรรมศาสตร์ตรงให้ตรงหน้า
อืมแปลกเลยว่ะ
คือเขาต้องหน้าแท้ คู่กันเลย มามาเอาสิ
อืม
นี่ครับว่ามานั่งอย่างนี้
มา
ผักบงโกคือเห็นอย่างโก
มานั่งพี่ก็ได้มานั่งพี่ก็ได้
ผักบง
เอายับยับเกากันยับเอากัน
เอางี้
ยับยับ
เจ้าของหน้ามันบ่กินบ่เจ้าของหน้าเพิ่นน่ะ
เออย่างเงียบอยู่เลย
ใส่ขาวลายบ่กินเถอะเนาะ
ฉีดเขาพิจารณา
นี่ดิ เอาไปก็เอาไปเลย
กินข้าวก็กินทีเดียวกูไปสิเป็นอย่างตายแล้วสองศพ
แต่กูกินมาถามคือยับออกยับออกจัง
ย่ำที่เขาก็ต่อยออก
แม่นบ่
เห็นดูเห็นร้านอิ่มกับพ่อใจแล้ว
อืม
อย่าดูร้านบ่อิ่ม
เอาไปอ่ะบรรยากาศอยู่ให้หน้าเนาะโอ้ผักมัน
ชมเชย มากินน้ำเอาแล้ววะ
อิ่มจังเลยกินเนี่ย
อิ่มจ้ะ
โอ้ย ก็ให้กินก็ปีกตับ
พอเขาแล้วให้นักกินก่อนนะ
ลองละเดี๋ยว
เออเออเจ้าอย่ามาทัดข่อยลูก
แนวแซ่บเลยเนาะ
โอ้ย
ยองเล่นไปคือว่าไผ
มีสามสี่เมนูเนาะ นี่จะคล้องหน้าเพิ่นเนาะ หนาลำๆนี่แม่นั่น เดี๋ยวว่าสกลก็โตกินข้าวกันพี่น้อง เย็นบ่ท่านสร้างโลกับสร้างโกแล้วอิ่มเลยเนาะ ตอนนี้อิ่มเลยพี่น้องนี่สองบงสามบง นี่มาเบิ่งอยู่ที่อังอีกกระบงหนึ่ง
คนอิ่มนะบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้เบื้องนี่บงไม่คั่วบ่นี่
เอาท่าแล้วป้อนเขากับปากก่อน
บงไม่ยิงเนาะบงไม่ยิง
อากาศ
กินนะแม่แต่ไม่ไฟกินมาเลยเอากล่องมาใส่
ปากก่อนก็แล้วอ้า
โอ้ยไก่กันเนาะ
ง่ายง่ายง่าย
เตียงหน้าพี่น้อง
เอาเลยค่ะนั่นน่ะหนาลำจะอายคนเนี้ย
กินเนื้อแซ่บอยู่บ่
พ่อเลยล่ะเออ
ฮะ
แซ่บกันไร
เราหวานกินข้าวเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ยบัดเทื่อมีพี่น้องอย่างนี้ พี่น้องจะอยู่ต่างประเทศนี่ เพื่อถามข่าวหาแต่ว่าโอ้มันแม่นน้องเขาบ่ตะกี้ว่า
เอออ้วยหนาอ้วยล้างใส่
ไปไปเลี้ยงให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเพิ่นอายเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกดก็โตเมื่ออะไรมั้งนี่เป็นเช่นยังกับติดตามกันต่อไปนะพี่น้องเพราะว่าสกลเจ็ดยัง นี่พี่น้องกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะก็กินส้มมาเลย
อู้ สุดยอด
มะขามกับผักกระแยงพี่น้องผักกระแยง
ธรรมศาสตร์
เห็นผักกระแยงก็คือฮอดน้องพรเว้ย
มา
สิเมื่อทั้งบ้านบ่ สิเมื่อหน้าหาแม่บ่
หยอกบ่หยอกกันพี่น้อง
เสื้อพ่อคนเขา
ตะกี้ช่วงนั้นผักกระแยงดังเลย นอนกอดกกเป่าเนาะ
อ๋อกาแฟลงมาหน่อยน้อง
พี่น้องเนื้อว่าสกลกินให้เบิ่งเนาะ
กินนะ
มื้อหน้าเด้อ
มันมีว่าคนช่วยกันมอยเดี๋ยวเราคนนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันยอกาแฟเอาไม่เลือกเว้ย
วันนี้จะค้นซอย
ให้เขาคนเนาะ เขาคนด้านเดียว
แล้วสิคุณของเราเอง
อืม
เบียร์ด่างหนึ่งของข่อย
ต้องแดกนะ
ค้นซอย
โอ้สั่งกูกินตอนนี้
แต่ว่าเขา
กับดอกดอก นี่พี่น้อง
เขาตายเขาตัดต่อกันแต่ว่าหมด
อืม
ได้อะไรกัน
แค่นี้
เราทำเศรษฐีเขาทีเดียว
สุดยอดสุดยอด
แกก็ได้นะใส่ไว้
ยอกาแฟ ในท้องเปล่า นี่ไร
อืม
เสียงกบจัง
เออกล้วยเบา นี่พี่น้องตีนผู้เลยเนาะ เอามาค้นเขาอยู่กองนี่เนาะเพิ่นได้ข่าวร้ายนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ผู้นี้ได้สอง สองร้อยแปดสิบแปดบ่
นี่ สองร้อยปลายสองร้อยแปดสิบปลายสอบ พอทุกคนก็สิซอยเพิ่นประมาณอยู่เที่ยวหนึงนี่แหละ พอทุกคนก็สิไปเวียกต่อเนาะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ